สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำคลิป Pick a Card แบบ random ในหัวข้อนี้นะคะ ไพ่พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใครยังไม่ Subscribe ยังไม่ไลค์ยังไม่แชร์ก็ Subscribe ด่วนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ใครที่ กดติดตามอยู่แล้วนะคะ ใบเตยขอบคุณมากๆเลย ทั้งการสมัครสมาชิกในช่อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ใบเตยนะคะ ใครสนใจตะกรุดพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณนะคะ ปู่พญานาค พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาก็สอบถามได้เลยนะ โอเค เราไปดูกันนิดนึงนะคะว่า สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะ บอกกล่าวเราเป็นเรื่องอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวใบเตยจะอธิบายให้ฟังเป็นใบๆไปนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกล่าวอยากจะสื่อสารกับเราคือเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องของความสำเร็จนะคะ ท่านพูดถึงเรื่องของความสำเร็จค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาฟังตอนไหนเวลาไหนหรือคลิปไหนก็ตาม คุณถูกล้อมรอบไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความหรูหราชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ความมีศักดิ์ศรี ความซับซ้อน ความมีคุณค่า ความสง่างามนะคะ แล้วก็ ท่านได้บอกคุณว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ย ให้คุณรับรู้ไว้เลยว่า คุณสามารถพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณได้ จงกระตือรือร้นทำงานร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ แล้วคุณจะได้รับผลที่ดำเนินไปในเชิงบวกในทุกพื้นที่ที่คุณอยู่ เมื่อคุณเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติหรือจิตวิญญาณของคุณ คุณจะมีจิตใจที่มีความสงบมากขึ้น จงพัฒนาการยอมรับการรับรู้หรือวิญญาณหรือจิตวิญญาณของตัวเองด้วยทัศนคติในด้านบวกนะคะ เปิดรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเพิ่มความชำนาญ เพิ่มความเชี่ยวชาญฝึกฝนนะคะ แล้วก็พยายามหาแรงขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ชีวิตคุณรายล้อมไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็หมายเลข 47พูดถึงเรื่องของชีวิตที่สนุกสนานนะคะ หรือการ enjoy หรือการใช้ชีวิตที่แบบว่าให้มันสนุกสนานน่ะนะคะ ใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานซะนะคะ เรา ห่างหายหรือห่างไกลกับคำว่าความสุขสนุกสนานมานานพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณก็คือความสนุกสนานคือสถานะของหัวใจและจิตวิญญาณที่คุณจะไปรับเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ความสนุกสนานเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อหัวใจและจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ วันนี้เพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จในการขยายขอบเขตสำหรับสิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันเนาะกับสิ่งที่เราทำอยู่ ก็เหมือนที่ใบเตยบอกเสมอแหละว่าหัวเราะดังตังก็เข้าเด้อนะ เพราะฉะนั้นจงซื่อสัตย์กับตัวเอง ยอมรับความเป็นตัวเอง ยอมรับในความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองจำเอาไว้ว่าถ้าหัวใจของคุณกำลังรู้สึกเจ็บปวด เมื่อนั้นจะเกิดการเยียวยาขึ้น ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะต่อสู้กับความรู้สึกที่อยู่ลึกๆ และอารมณ์ที่อ่อนไหว ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยต้องอดกลั้น อดทน พยายามนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้บอกคุณว่า ท่านกำลังจะปัดเป่าพลังงานด้านลบออกจากร่างกายจิตใจและจงจินตนาการไว้ว่าสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องลึกหรือจิตใต้สำนึกลึกๆของเราที่เผชิญอยู่กับความเจ็บปวด องค์พ่อได้ปัดเป่าออกไปแล้วนะคะ และต่อมาพูดถึงเรื่องของเด็กนะคะ เห็นไหมคะ หมายเลข 12 พูดถึงเรื่องของ การแสดงออกที่ไร้เดียงสา เพราะฉะนั้นภายในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ทุกดวงนะ ยังมีแง่มุมที่เรียกว่าความเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถปกป้องชีวิตที่ยังมีความรู้สึกถึงความเป็นเด็กโดยการตั้งใจฟังในสิ่งที่จำเป็น และในสิ่งที่ต้องการ คุณอาจจะถูกสั่งสอนให้ยกเลิกความต้องการของตัวเอง เพื่อไปทำตามความต้องการของผู้อื่น ซึ่งการทำแบบนั้นมันไม่จำเป็นเลยสำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณปรารถนาสิ่งใด คุณอยากได้ คุณอยากมี อยากเป็นอะไร คุณได้สิ่งนั้นทันทีนะคะ เราอาจจะไปโฟกัสที่ความต้องการของคนอื่นมากเกินไป วันนี้องค์พ่ออยากจะบอกคุณว่านะคะ หรือไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่เราทำเพื่อคนอื่นน่ะ เราพยายามเพื่อคนอื่นอย่างมาก แต่เราละเลยความสนใจความใส่ใจของตัวเอง หรือละเลยโฟกัสเป้าหมายของตัวเองไป เพราะฉะนั้นวันนี้กลับมา พิจารณาทบทวนใหม่ สิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไร เราละเลยไปนานมากหรือยังนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้งนะคะ เพื่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตคุณจะได้สำเร็จนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่หวังว่าคุณน่าจะได้มุมมองใหม่ๆนะคะ หรือน่าจะได้แง่คิดดีๆกลับไปเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย